ด,ำ,ดำแล้วบ่วเห็นอันนี้กขน,น่ดไ <c oughs> หนมนมันบอกเด้อโอยค่อยเห็นอุ้ยหน้าผูต้ตาจังวะนอนจ้ <c oughs> อยัางว่าก <c oughs> ้ามสบายดีทุกคนมื้อนี้สาวแหวนพาทุกคนมาเก็บมาหอยมาหอยจูบมาหอยซอรี่แล้วก็มีหอยกีเพราะมีพักกระเซ็ เรามาเก็บหอยน้ำกันเนาะอยู่บึงทุกคนอยู่ที่นคะรหลวงเดินนครหลวงมิจันอยู่แถวบึงบึงท่าหลวงเนาะมากับน้องสาวน้องสาวสิพาตะลุยเขากับเก็บน้ำกันยู่แหลยเก็บหอยบิองว่ามันชิมีบอกว่าถ้ามาตอนนั้นนะ่ะมีหลายเพราะม,มีน้ำหลายแต่ว่ามาเท่านี้น่ะน้ำมันแห้งแล้วทุกคนแต่ว่าเขา,าบิอง,ง <laughs> ว่าเราเก็บได้เปล่า ันนี้เราจะเอาไปเฮ็ดข้าวก,กินกับแซ่บเลยทุกคนผักกระสีไปกั๊บลาบก็ได้เราจะเก็บหอยนี้วันนี้หอยเซอรี่แล้วก็หอยจู่พร้อมปลาไก่ขัวนี่หอยจูนะควจะเป็นอันนี้เราจะเก็บเอาไปเฮ็ดอ่อมเฮ็ดข้าวก็ได้ น้ำงพิงกเนาะเออขอเจ้ามาเอาเบิดว่ะเก็บพักนหมือยเขาหายไปใส่เบิดเลยตอนนั้นเขามาหลายหลายปลาชิมืนตกมีบโบเขาลรยน้ำบุปินเลยขอช่วยมาได้ได้ <c oughs> ตกตกลนอารุ่นนี้แนละรุ่นเทพอยู่แล้ว น,นี่ก็ต้องไปเบิ่งบ่อนไม่หละเพราะว่าหลายได้มา,าแต่เทือ่อนเพื่อนี้แต่เทื่อก็เก็บอยู่นี่ว่ะอือนี่แหละก็ลอกห้องเลยได้ว,ว่าข้าต้องดูดหน่งนั่นแหละ ใหญ่ดีเนาะเ <laughs> ด็ดเอาแล้วยอดใหญ่ดีเนาะบอลฟีดเลเด้ออันนี้นี่ถือว่าขี้รายและน้ำพินเนาะเทำมาตอนนั้นยิน่งแบบโคตรงามนั่นี่งเป็นดอกแล้วตัวพัก,กเกษตรเนี่ยอันนี้คือ <laughs> หอยอันนี้หอยกี้แม่น<ผ>มอันนี้แหละไม่เคยกินไม่เคยกินหรอที่นี่มาเป็นไกด์ อีอันนี้หอยน้ำน้ำแบบนี้มันจะตัวน้อยแบบนึงมันจะตัวใหญ่เดี๋ยวนี้มีนี่แหละนี่โอ้นี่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 ไปตรงไหนอุ้ยเด็กอีกีเออใส่กี่โบราณนี่แคบเป็นทักสิบกีสิบเมื่องคุณนะแคทเราวันนี้ไอ้กีอันนวิญญาณนำไอ้กี่ลาย กบปกตใหญ่นึงัวดี้สุดยอด,ด,ดสุดยอดเก็บไหมสุดยอดสุดยอดจอมตงนันค่อยขอเก็บพักก่อเนเด้อแป๊บนึงมีพักอันนี้แล้วตรงมีตัมมาหุห้งเนาะทุกคน ไก oh. <AND S 1> ี้ใส่โอ้ยโอ้ยย่ืม้ได้แบบนี้เ้อ มยากเชื่อเร้าสรงนี่หน่อย,อยเราเก็บได้หรอไม่ค่อยลองเห็นคือเรามันอยู่ในดินขี้ดินคุณวะเนี่ยเป็นอะไรที่ได้มันไปใส่เวิดเพิ่มทุกไปเห็น <c oughs> <c oughs> เห็น่เห็น่เห็นว่าเออนัแะแหละแมบเดโอ้ยค่อยเห็นนี่นี้ค่อยเห็นเด้อันนี้นี่หกเดเขาจะุดลงนี่นเขาจะุดนี่แหละลงไปดดนี้มื่อน้าเราาเลยมันจะมีหัก บกเล็กๆด้อคุดกรสิได้นะาบก,กบ้องกคุนได้ดแต่มันจะตัวน้อยอะย่น,ะนจุบ๊บคนอกหากินได้อยู่เด้อจูบไม่รู้ค่ะเดี๋ยวนั่งกินแล้วก็จะนองเมาอยู่

พอมาดมั uh ้เลหอยนี huh. uh ้ม huh. uh ่หอยอย่ยงว่ะ huh. ค uh ุก้นแหลบนี่เอาหอยเหี่ยงเอานี้ก้นเาเลยเฮ้ยเจ็ดละ อันนี้ก็ได้คิดได้่เลยคุพ่อลุงว่าใจดีิ่นเอาพักให้ค่ามเกมาหอยบัไร้าย ันหเพราะตอนนั้นอ่นแคเข้ากับมาอยู่นี่ตลอดนะแต่ว่ามาแค่นี้นะรถ่ัดเอารุ่นหนเอากินกระตํมพุงมาพอ่ะกินกระตัมอะไรขอบวงตัดเอารุ่นหนึ่อบงหนั่นักเลงมาเก็บมาหอยแต่ว่าได้พักนี่เน มีบนปลูกเนอะจะเอาไปปลูกไหมปลูกอยู่ใส่ควายเฮียงบ่มีหมูให้แคทไปปลูกบ่ปลูกอยู่ใส่เฮงแล้วรบอเนปอะไรก็มีจะตึกปลูกใส่ดาดปลาก็บโบมีได้เหมือนกันเขาต้องทุบอันแถวหนทางบอกหรือว่าเขาอันเมื่อนี้เขาเฮ็ดจุ่มกินบ่ เลวเตแล้วเตแต่คนนี้นะถามอะไรเพื่อนอย่างแล้วเตคำตอบมาบุ๋มได้ว่าแบบไปใส่แล้วเตโอ้ยเอาเนี่ยบุ๋มหูไปที่ข้าจะดิ้งกันแล้วเตต่อไปแล้วเตกันข้าได้ข้าได้กันแลือกเฮ้ยผว่าจะได้คนเฮาเนี่ยนี่ได้คนเท่า มาเด้เอ,อมาเด้อ <c oughs> มื้อนี้มาเก็บมาหอยแต่ว่าอ่ผักงาขวด,ดนี่เพิ่นให้ฟรีเนาะเพิ่นใจดีขนาดเลยเพิ่นให้ผักมาพักงาขวอยตัวใดเด้เจ้าเคยกินบ่แม่นบ่แม่นบ่กผักงาข่อยเห็นบ่กพักงางัวนี่ ินได้พอแล้วพักอันนั้นพักพอแล้วตัดตัดส้นมันนี่นีอ้ทุกคนมึงหมมาเก็บมาทันอย่ามีอน ลีได้แล้วว่าเขาบ่งขัดเอามีดมาตัดเขาเป็นงดเขาบ่มันงามกว่านี้ไเอเวนมาหดบอกคุณกินของห้าได้สำเนียงแม่นยำกินห่าเลยแม่แต่เขาชื่อเขาเป็นอย่างเราทั้งห่ามันเปนหดกันยาวกว่านี้ ้ยน่าผู้ตายจังะนอนเจ้าย่งว่าก้ามยสิมาก้ามาหาเลยตีเด็กกับผู้เป้าอยู่ก็ยังโทรไปขแล้วก็ตกมือแม่โทรหาแตกเอ็นผู้นำ12โมงสักเครื่องนะจนมา3โมงแรกอแล้วเคยยังนวลตีเดียวกับผู้เป้าอยู่ผมมาจเชื่อโทรหาอยู่ยองย่างยองย่างอยู่อ้าวอ้าอ้ๆนี่อยู่ โอ,อโอเคทุกคนพี่แต่เขาจะขอจบคลิปที่นี้เด้อเพราะว่าเขามาเก็บมาหอยแต่ว่าน้ำมันแห้งป่านะทุกคนมันโบได้หลายได้น้อยนึงตอนนั้นเรามาได้หลายได้แต่ว่าบบได้บบได้บะฮันได้ถ่ายคลิปทุกคนโอเาแกะอันนี้โบได้เอ้ก็แค่นี้โอ้ยนี่นี่หอยกี้แล้วก็หอยสลี หอยจู๊นี่เราจะพักกันเสร็เนาะวอรกี้อยู่โดนกลางมันมะีมันมีนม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 ครูเขาอ,อยู่นี่นะ okay, โอเคทุกคนบ๊ายบายเราเจอกันคลิปหน,น้า